วันนี้เราจะทดสอบสแตนเลสนะครับ เกรด316 กับเกรด304 นะครับ วิธีการก็คือให้เอาแบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่สีแดงนะครับ มาหนีบไว้กับแผ่นสแตนเลสนะฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ให้หยดน้ำยาทดสอบสแตนเลสนี่ทำไมเปิดไม่ออกวะให้หยดหนึ่งหยดพอนะครับ เพราะว่าขวดนี้แพง
อยู่ที่หัว
หยดหนึ่งหยดให้อยู่ใกล้ๆกับปลายสายสีแดงนะครับ จากนั้นเอาปลายสายสีดำเนี่ยมาจ่อไว้ที่ตรงน้ำยา แต่ว่าห้ามโดนแผ่นสแตนเลสนะ จ่อไว้ 5-10 วิ เดี๋ยวช่วยกันนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็เอาออกนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อีก 20 วินะทีนี้พอทิ้งไว้ 20 วิถ้าสีออกมาเป็นสีชมพูหรือสีแดง แสดงว่าสแตนเลสตัวนี้เป็น 316 เนี่ยอันนี้ไม่ต้องทิ้งมันก็ขึ้นเป็นสีชมพูเลย แสดงว่านี้ 316 ทีนี้เรามาดูนี้เกรด 304 บ้างนะครับ นี่เราก็ทำเหมือนกัน 304 แล้วก็หนีบไว้อันหนึ่งแล้วก็หยดหนึ่งหยด คิดซะว่าหยดละ 5 บาทนะครับ มีเสียงหัวเราะนะครับ เข้าไปในคลิปนะครับ แล้วเราก็เอานี้มาจ่อช่วยกันนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาออก
ค่ะเป็น
แล้วก็ทิ้งไว้สัก
20
10 วิก็ได้ 20 วิก็ได้อะแต่นี่ดูแล้วก็สีก็ต่างกันแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้สีชมพูอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยอันนี้ก็บางทีมันทำปฏิกิริยาเร็วอาจจะเนื่องจากว่าแบตเตอรี่เราแรง
อ๋อ
ยังใหม่อยู่มันก็เลยขึ้นสีได้เร็วถ้าเกิดแบตเตอรี่เราเก่าอาจจะต้องทิ้งไว้นานแต่นี้ไม่ต้องทิ้งไว้นานเลยเห็นเลยว่าตัวนี้เป็น304ตัวนี้เป็น316นะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้ครับที่บริษัทสตาร์แมคคาทรอนิกขายนะครับ น้ำยาทดสอบสแตนเลส316กับ304นะครับอันนี้ฝาก store ไว้ด้วยนะ
ค่ะ
store เดี๋ยว store ต้องตรวจเองนะครับ store อย่าให้พลาดนะพอแพงมากนะครับ316กับ34แพงกว่ากันเท่าตัวเลยนะครับ โอเคจบคลิปไปเท่านี้ครับ บ๊ายบาย